ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Three วันนี้นะครับ ก็ผมจะมาบอกกับทุกคนว่าผมสอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนที่ผ่านมานี่ยุ่งยุ่งมากตั้งแต่หลังจากหายโควิดก็คือวุ่นวายแบบไม่ได้ว่างเลยนะครับ แล้วก็เลยไม่ได้ทำคลิปสนุกๆมาให้ผู้คนดู แล้วก็ตอนนี้ผมสอบเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านกลับปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูตอนกลับด้วย แล้วก็ผมก็จะมาบอกทุกคนว่าช่วงปิดเทอมนี้นะครับ ทุกคนก็เตรียมตัวรอดูมหากรรมของช่องเราได้เลยนะครับ เพราะว่าผมมีแผนไว้เยอะมากสำหรับการทำคลิปในช่วงปิดเทอมนี้ เพราะเราว่างๆแล้วก็ทำคลิปสนุกๆให้คนดูได้ดูนะครับ ผมก็จะกลับมาทำแบบเต็มที่แล้วนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่ะ ช่วงนี้ก็โควิดมันก็ระบาดหนักนะครับ ก็คือแถวบ้านผม แถวที่นี่อะนะ ก็คือติดกันแบบ น่าจะเกือบทั้งตำบลละ คือมีคนติดทุกวันเลย แล้วก็มันแพร่กระจายได้เร็วนะครับ <coughs> ผมก็อยากฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีกันนะครับ ใส่แมส ล้างมือให้สะอาด แล้วก็ไม่ไปที่พลุกพล่านนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาดู ผมนะครับก็จะทำคลิปให้มันมากขึ้นในช่วงปิดเทอมนี้ เพราะว่าเรามีเวลาว่างเยอะ ก็ฝากทุกคนติดตาม กดติดตามไว้นะครับ ให้ถึง 100 ซับสักที ตอนนี้เราขาดอีก 16 ซับนะครับ ณ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ ขาดอีก 16 ซับก็ครบ 100 เราก็จะพัฒนาช่องไปเรื่อยๆนะครับ ผมขยันอยู่ละ ผมจะให้ทุกคนแบบได้ดูคลิปที่สนุกสนุกอะแต่ว่าผมพูดเลยนะ ช่วงปิดเทอมนี่ยิ่งใหญ่จริง อยากให้ทุกคนลองดู มันใหญ่สำหรับผมนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปที่ผมจะทำนี่มันจะยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่นหรือเปล่า แต่แบบสนุกชัวร์สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน ผมพูดกันสั้นๆแค่นี้มาแจ้งให้ทุกคนฟังว่า เราจะกลับมาทำคลิปอย่างเต็มที่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อน